ไปจ้าสีงาม
น้องทราย นางฟ้าของพ่อ
ตามมาเร็วๆตามมาเร็วๆน้องทราย ตามพี่มาเร็วๆนะ มาเร็วๆน้องทราย
เจอเจอแล้ว
น้องทรายอยากกินไหม
ก้อนนี้เหรอ
อ่ะ อร่อยไหม
อะไรค่ะ
ป้าเราไปเล่นว่าวกันต่อเถอะ
พี่ชายคนนั้นกลับเมืองไทยแล้วนะลูก
พี่ชายกลับมาแล้วเหรอคะ
เขาลืมสัญญาที่จะดูแลหนู ครอบครัวนั้นลืมสัญญาทั้งหมด เขาจะสั่งสอนพวกเขา
ชาย โอ้ ยชายลูกแม่ โอ้ยใจเหลือเกินลูก
อืม
คิดถึงเหลือเกินนะพ่อกอดให้สู้
โอ้โห เออกลับมาบ้านเราสักทีนะจะได้ฟังแม่เราบ่นแทนน้าบ้างอ่ะ
คุณนาฏ
เอ้า
พูดจานะ
ไม่จริงเหรอ
อย่าไปฟังลูก โอ้ยหล่อเหลือเกิน เยี่ยมเลยลูก
ผมมีคนแนะนำให้คุณแม่กับคุณน้ารู้จักครับ นี่โฉมพิไลภรรยาของผมเองครับ
นี่แต่งงานแต่งการจดทะเบียนสมรสที่นู่นกันหมดเลยเหรอ
แม่ก็ คุณพี่ก็ก็คุณชายโทรบอกคุณพี่แล้วนี่ครับ
เด็กสมัยนี้ ไม่มีความคิด ใจร้อนไม่เข้าเรื่อง งุบงิบทำอะไรกันเอง ถ้าชาวบ้านชาวช่องเขารู้เข้า เขาจะหาว่าพลาดท่าไปทำเขาท้อง
โฉมไม่ได้ท้องค่ะ เพียงแต่โฉมก็ไม่ใช่คนตัวเปล่า มีคุณพ่อคุณแม่มีชาติวงศ์ตระกูลต้องรักษาเหมือนกันค่ะ
มีชาติวงตระกูลด้วยเหรอจ๊ะ
น้องทราย พ่อจะเข้ากรุงเทพนะ
นี่คุณวินมีนัดคุยกับลูกค้าฝรั่งเหรอคะ แต่งตัวซะโก้เชียวค่ะ
อืมจะไปทวงหนี้ตั้งร้อยล้านก็ต้องขอรอหน่อยสิ
อ้าวคุณวิน
มาทำไมบ้านนี้ไม่ต้อนรับแก
วันนี้นะเดี๋ยว
ได้ยินฉันพูดไหม
ไอ้นั่นด้วย
ฉันบอกว่าที่นี่ไม่ต้อนรับแก แหม
รูปปั้นพวกนี้ด้วย
ไอ้แค่คนสวนจบป สี่ ทำเป็นใส่สูท
โอ้แต่ตอนนี้เขาเป็นนักธุรกิจร้อยล้านมีแต่เราที่จนลงจนลงนะครับ
นะ หยุดนะ
ผมนายแพทย์สุเมธ
ตอนนี้เดี๋ยวเวลาขนขนทั้งหมด
เป็นตัวแทนของคุณวินศิรวิทย์ วันนี้มาคุยเรื่องสัญญาเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว นี่ครับ
สัญญาอะไร ไม่มี
เอ้า
ไม่รู้ ไม่เห็น
คุณพี่คุณพี่ไปฉีกของเขาทิ้งทำไมอ่ะ
ทำไมฉันจะฉีกไม่ได้ ฉบับของฉันฉันยังฉีกมาแล้วเลย
<laughs> ไม่เป็นปัญหา ผมยังมีอีกเยอะ เอาไปปิดให้ทั่วบ้านเลยนะ เอาไปปิดให้ทั่วเลย
ไม่นะ หยุดนะ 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 ไม่ต้องทำไม่มีไม่ได้ไม่มีสิทธิ์แกไม่มีสิทธิ์จะทำอย่างนี้นะ
คุณหญิงอัมพร คุณภูบาลสามีคุณน่ะนับถือชาวสวนอย่างผมเป็นเพื่อนถึงแม้ว่าคุณจะไม่นับก็เถอะนะ แต่เมื่อเขาทำธุรกิจพลาด ผมก็ยกที่ดินมูลค่าร้อยล้านให้โดยไม่ได้ลังเลอะไรเลย
คุณภูบาลเนี่ยทำสัญญาฉบับนี้กำกับไว้ บอกว่าถ้าท่านชำระหนี้ไม่ได้ ฟังให้ดีนะครับ ลูกชายของคุณ จะต้องแต่งงานกับลูกสาวของคุณวิน
ไม่ คุณชายจะไม่แต่งงานกับ ลูกสาวง่อยของแก ไม่
อาวินครับน้องทรายไม่สบายเป็นอะไรครับ น้องทรายมาวิ่งเล่นกับพี่เร็วมาวิ่งเล่นกับพี่เร็ว
ที่นี่โรงพยาบาลเสียงดังไม่ได้นะลูก
อาวินครับบอกน้องทรายสิครับว่าผมได้ว่าวตัวใหม่มา ให้น้องทรายมาวิ่งเล่นกับผมหน่อย
ไม่ได้แล้ว น้องสายไปวิ่งเล่นด้วยไม่ได้แล้ว น้องสายเดินไม่ได้แล้ว
อะไรนะวิน นายพูดอะไรอ่ะ
น้องสายเป็นไขสันหลังอักเสบ เป็นโปลิโอ เดินไม่ได้แล้ว
สำหรับพี่ชายและทุกคน น้องทรายก็แค่คนพิการเดินไม่ได้ เป็นได้แค่ยายง่อยโปลิโอของทุกคน
ฉันไม่รู้เรื่อง ฉันไม่ต้องการได้ยินถึงเรื่องสัญญานั้นอีก ไม่ ผัวฉันก็ตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นสัญญาฉบับนี้เป็นโมฆะ
อ๋อเพราะอย่างนี้เหรอ ถึงได้ไม่บอกคุณชาย คุณชายไม่รู้เรื่องสัญญานี้ใช่ไหมถึงได้ไปแต่งงานกับคนอื่นน่ะ
ไอ้บ้านนอก แกต้องการจะยัดเยียดให้ลูกสาวง่อยของแกแต่งงานกับลูกชายฉันใช่ไหม ไอ้คนเห็นแก่ได้ ไอ้เลว
ก็ได้ไม่แต่งก็ไม่แต่ง พวกเรา ขนของให้หมด ไปดูที่ของมีค่าในบ้านมีอะไรขนไปหมดขนไปหมด
หยุดนะ
หยุด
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 ฉันบอกว่าให้หยุด
เฮ้ยหยุดเลยนี่พวกคุณหยุดเดี๋ยวนี้นะ
นี่ หยุดไม่ต้องมาสั่งอะไรเลยนี่
นี่
แกไม่ต้องจับต้องอะไรนะฉันบอกว่าให้หยุด
โอ้ยนี่มันจะวุ่นวายไปกันใหญ่แล้ว
หยุด
นี่คุยกันก็ได้นี่ครับคุณวิน
หยุด ไอ้วินถึงแกจะรวยนะ แต่ฉันก็จำกำเพิดของแกได้ ยังไงแกก็คือไอ้คนบ้านนอกไอ้คนไร้การศึกษาแกมาทำถอยๆอย่างนี้